สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพุทธิพงศ์สุโรภาสอยู่ชั้นป .สองทับห้าเลขที่ หก วันนี้เราจะมาทำเมนูพาเฟ่ผลไม้โยเกิร์ตครับ วัตถุดิบที่เราจะทำอย่างแรกมีสตาร์ครับ อย่างที่สองมีโยเกิร์ตครับ อย่างที่สามแอปเปิ้ลครับ อย่างที่สี่กล้วยครับ อย่างที่ห้าอันสุดท้ายก็มังกรครับ แค่นี้ครับ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ อย่างแรกใส่สตาร์ครับ อย่างที่สองใส่โยเกิร์ตครับ ต่อไปใส่ ใส่แอปเปิ้ลครับ ต่อไปใส่แก้วมังใส่โยเกิร์ตครับ ต่อไปใส่แก้วมังกรครับ ต่อไปใส่โยเกิร์ตอีกนิดนึงครับ ต่อไปใส่กล้วยครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ